ฮัลโหล
ไงตกลงวันนี้จะไปไหนดี ยังคิดไม่ออกละสิ
ใครวะ
อ้าวไม่ต้องงงไม่ต้องงง ลุกขึ้นมาเปิดคอมแล้วเข้าไปที่ website นี้เลย
museum Thailand dot com เหรอ เฮ้ย นี่กรุงเทพเหรอเนี่ย เชียงใหม่ล่ะ โอ้ ร้านกาแฟเหรอ ไม่เลวไม่เลว แล้วภูเก็ตล่ะ ที่พักสวยมาก ว้าว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อย่าลืมโหลดแอปพลิเคชัน Museum Thailand เอาไว้ด้วยล่ะ จะได้มีตัวช่วยในการเดินทาง หรือหาข้อมูลของพิพิธภัณฑ์อื่นๆได้ง่ายๆ ผ่านโทรศัพท์มือถือของเรา
Museum Thailand เพื่อนเรียนรู้คู่หูนักเที่ยว